World Why วิทย์ World Why วิทย์คิดสนุกกับโลกใบใหญ่
สวัสดีครับ ผมวิกกี้บอทโรบอทเด็กรุ่นใหม่ใฝ่เรียนรู้ มาพบกับทุกคนพร้อมเรื่องราววิทยาศาสตร์แสนสนุกอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ พี่ทรายเด็กรุ่นใหม่ใฝ่เรียนรู้ก็มารายงานตัวด้วยแล้วเหมือนกันค่ะ ว่าแต่วิตี้บอทเป็นอะไรไปคะเนี่ยทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
ก็ผมไม่ชอบตอนที่มีฝนตกแบบนี้นะสิครับ ทั้งเสียงดัง เปียกชื้น อากาศก็ไม่สดชื่น เฮ้อบรรยากาศชวนให้รู้สึกเศร้าจังเลยล่ะครับ
แหมหุ่นยนต์ผู้ละเอียดอ่อน <laughs> แต่ว่าจริงๆ แล้วพี่สายชอบนะคะ เวลาที่ฝนตกเนี่ย เพราะมันทำให้อากาศเย็นสบายแถวก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ และที่สำคัญได้เห็นรุ้งสวยๆ แบบนั้นด้วย
โอ้โห จริงด้วยครับ สายรุ้งสวยมากๆเลยครับ เห็นแล้วสดชื่นมากเลย เอ๊ะว่าแต่พี่รู้ไหมครับ ว่าทำไมหลังฝนตกเราถึงเห็นสายรุ้งแบบนี้
รู้ค่ะ แต่ว่ายังมีเรื่องน่าสนใจอีกหลายเรื่องเลย ที่เกี่ยวกับสายรุ้งที่พี่ไซเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกัน
ว้าวยอดไปเลยครับ งั้นตอนนี้เพื่อนๆทางบ้านก็มาระดมความคิดตั้งคำถามเกี่ยวกับสายรุ้งได้เลย พวกเราจะไปค้นหาคำตอบด้วยกัน
รุ้งเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
เราสามารถสร้างรุ้งเองได้ไหมคะ
เราจะเห็นรุ้งทุกครั้งหลังฝนตกใช่ไหมครับ
นอกจากบนท้องฟ้ายังมีรุ้งอยู่ที่อื่นอีกไหมคะ
ทำไมรุ้งถึงมีเจ็ดสีครับ
แสงสีต่างๆ รวมกันเป็นสีรุ้งได้ยังไง แล้วรุ้งเกิดขึ้นมาได้ยังไง
มาร่วมกันไขปริศนานี้ด้วยการทดลองกันเลยครับ
สายรุ้งไม่ได้มีแค่ในนิทาน สายรุ้งนั้นมาจากไหนเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ของสวยๆ แบบนี้ ธรรมชาติสร้างขึ้นมาแน่นอน แต่รู้ไหมว่าสายรุ้งก็สามารถเกิดขึ้นได้ แม้จะไม่มีฝนตก
แน่ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหม งั้นเราไปดูจากการทดลองนี้กันเลย นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำรุ้งอย่างง่าย ขั้นแรกให้ใส่น้ำในโหลแก้วสี่เหลี่ยม และแก้วน้ำในปริมาณเท่านี้
จากนั้นก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดมาวางไว้ตามตำแหน่งนี้เลยค่ะ
เมื่อได้ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็ให้ดับไฟและเปิดไฟฉาย
แสงจะส่องไปที่แก้วน้ำและเมื่อเรามองในมุมนี้ก็จะเห็นสายรุ้งเกิดขึ้นค่ะ
เมื่อแสงจากไฟฉายเดินทางจากอากาศไปยังน้ำในแก้วน้ำแสงจะเกิดการหักเหขึ้น เพราะอากาศและน้ำมีความหนาแน่นต่างกัน และการหักเหของแสงนี้ทำให้แสงกระจายออกมาเป็นสีรุ้ง หลังฝนตกและมีแดดออกเราจึงมักเห็นสายรุ้งเพราะแสงอาทิตย์เดินทางจากอากาศผ่านละอองน้ำในอากาศที่เกิดขึ้นหลังฝนตกทำให้แสงเกิดการหักเหและสะท้อนออกมาเป็นสายรุ้งครับ
สายรุ้งเกิดจากการหักเหของแสงอาทิตย์ผ่านละอองน้ำในอากาศนั่นเอง
งั้นคราวนี้เราลองมาทดสอบการหักเหของแสงด้วยแสงอาทิตย์จริงๆเลยดีกว่า เราจะหันด้านกว้างของปริซึมขึ้นเพื่อรับแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ
จากนั้นก็เอากระดาษสีขาวเนี่ยมาเป็นฉากรับแสงที่ออกมาจากปริซึม
ต่อไปมาดูการหักเหผ่านน้ำดูบ้าง
สงสัยกันไหมครับว่าทำไมแสงอาทิตย์ที่เป็นสีขาวๆถึงหักเหออกมาเป็นหลายๆสีแบบนี้ได้
แสงอาทิตย์ที่คนเรามองเห็นนั้นเป็นแสงที่ไม่มีสีหรือบางครั้งเรียกกันว่าแสงสีขาวซึ่งความจริงแล้วแสงสีขาวนี้เกิดจากการรวมตัวกันของแสงหลายสี เมื่อแสงสีขาวนั้นเคลื่อนที่จากอากาศไปสู่ปริซึมหรือน้ำมันจึงถูกหักเหและแยกออกมาเป็นสีต่างๆมากมายหลายสี โดยสีหลักๆที่ตาของคนเราสามารถมองเห็นได้นั้นแบ่งออกได้เป็น7เฉดสีด้วยกันเรียกว่าสเปกตรัม ประกอบด้วยสีม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เราจึงคิดกันว่าสายรุ้งนั้นมี7สี ถ้าพูดให้ถูกจริงๆแล้วสายรุ้งไม่ได้มี7สีนะครับแต่คนเราสามารถแยกความแตกต่างของสายรุ้งได้ชัดแค่7สีต่างหาก Science in School สนุกคิดวิทย์ในโรงเรียน หลังฝนตกเด็กๆมักจะตื่นเต้นที่จะได้เห็นสายรุ้งกัน สายรุ้งที่เด็กๆชื่นชอบนี้ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าทำไมมันถึงมีหลายสี
พระอาทิตย์เมื่อส่องกระทบกับละอองน้ำจะทำให้เกิดสายรุ้งแต่จริงๆแล้วพระอาทิตย์มีหลายสีแต่ตาของเราสามารถรับได้เพียงแค่7สีค่ะ
แสงอาทิตย์เดินทางมายังโลกเราด้วยความเร็วสูง จึงทำให้เห็นเป็นแสงสีขาว เมื่อในอากาศมีละอองน้ำมาก เมื่อแสงอาทิตย์มาตกกระทบ จึงทำให้เกิดการกระจายแสงและการหักเหจึงทำให้เห็นเป็นรุ้งเจ็ดสี
รุ้งมักเกิดขึ้นหลังฝนตก เพราะมีละอองน้ำมาก เมื่อแสงแดดส่องผ่านละอองน้ำทำให้เกิดการหักเหและการสะท้อนเข้าที่ตาเรา เราจึงมองเห็นสีรุ้งเป็นเจ็ดสีค่ะ
ไปดูกันว่าสายรุ้งสวยงามที่มีสีสันสดใสนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆคิดสร้างสิ่งประดิษฐ์แบบไหนออกมากันนะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับวิจิปโกคนเก่ง
พวกเรามาจากโรงเรียนมีนบุรีค่ะ
ไปชมฝีมือของพวกเขากันได้เลย
แรงบันดาลใจของหนูคือ อยากให้ห้องตกแต่งให้สวยงามโดยสายรุ้งค่ะ
แรงบันดาลใจของหนูคือ ไปเห็นลูกบอลดิสโก้สีสันสวยๆ ก็อยากได้มาประดับห้องบ้าง แต่ว่ามันมีราคาแพง เราก็เลยนำซีดีมาฉายส่องกับไฟ แล้วก็จะเห็นเป็นรุ้งสีสันสวยๆ เหมือนกันค่ะ
แรงบันดาลใจของหนูก็คือ หนูอยากเห็นรุ้งทุกวันทุกวันที่หนูในบ้านกลับมาบ้านเหนื่อยๆเพราะบางครั้ง การรอที่กว่าจะเห็นรุ้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมันรอแสนนาน แผ่นซีดี เทปใส กาวสองหน้า กาว กรรไกร กระดาษโปสเตอร์สี และกระดาษสีเงิน และก็หลอดไฟ กล่องทึบแสง
วิธีการทำคือนำกระดาษสีเงินมาติดให้ทั่วภายในกล่อง จากนั้นนำแผ่นซีดีมาติดให้ทั่วภายในกล่อง แล้วก็เจาะช่องที่ข้างกล่องและบนฝากล่อง จากนั้นนำหลอดไฟเข้าไปในช่องด้านบนฝากล่อง วิธีการใช้ง่ายๆนะคะ คือแค่เราเปิดสวิตช์ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ
หลักการที่ทำให้เห็นสายรุ้งพื้นผิวของแผ่นซีดี ถูกปกคลุมไปด้วยรอยเล็กๆ ที่เรียกว่าพิษทำให้แสงแต่ละสีตกสะท้อนในมุมที่แตกต่างกัน จึงเกิดเป็นสเปกตรัมหรือสายรุ้งค่ะ
เพื่อนๆครับ ในหลักการการ รวมสีของสายรุ้ง เราสามารถมาทำเป็นของเล่นสนุกๆใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น ลูกข่างและวงล้อสีครับ แค่นี้เราก็ได้ของเล่นที่ เล่นแล้วสนุกแล้วครับ
เมื่อวันฝนตกพรำเธอยังจำได้ไหม ว่าเธอมีนัดกับใครไม่นานก็จะได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันบ่อยๆคอยถึงวันนั้น อดทนรอดวงตาวันสาดส่อง หลังฝนจาง ใกล้เวลาฝนซาฟ้าเริ่มสดใส เมื่อแส งแดดส่องละอองน้ำในอากาศแสงก็หักเหไป สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่เกิดเป็นสายรุ้งโค้งใหญ่ ทอดผ่านฟ้าสีครามกินน้ำ รุ้งกินน้ำ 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 ใกล้เวลาฝนซาฟ้าเริ่มสดใส เมื่อแสงแดดส่องละอองน้ำในอากาศแสงก็หักเหไป สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่เกิดเป็นสายรุ้งโค้งใหญ่ ทอดผ่านฟ้าสีครามกินน้ำ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำมองเห็นเมื่อยามหันหลังให้ตะวันรุ้งกินน้ำสีรุ้งสวยจังมองกี่ครั้งก็ชื่นใจ กินน้ำรอคอยทุกครั้ง ฝนตกแดดออกเมื่อไร บนท้องฟ้าแสนไกลมีสายรุ้งสวยงามกินน้ำ รุ้งกินน้ำ
กลับมาพบกับ 5 คำถามจริงหรือไม่เกี่ยวกับสายรุ้ง จริงหรือไม่มีสายรุ้งสีขาวด้วย คำตอบคือจริงสายรุ้งนี้จะเกิดในที่ที่มีหมอกหนาจัด จริงหรือไม่มีคนพบปลายทางของสายรุ้ง คำตอบคือจริงมีชายคนหนึ่งบังเอิญถ่ายภาพปลายของสายรุ้งที่ติดอยู่บนพื้นดินได้บนทางด่วน จริงหรือไม่ที่ปลายทางของสายรุ้งมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ คำตอบคือไม่จริงค่ะ เป็นเพียงความเชื่อแต่โบราณเท่านั้น จริงหรือไม่ไม่ได้มีแค่สายรุ้งโค้งๆเท่านั้นแต่มีแบบเป็นวงกลมด้วย คำตอบคือจริงแต่ต้องขึ้นไปดูบนที่สูงๆอย่างบนเครื่องบิน จริงหรือไม่ที่มีเครื่องสร้างสายรุ้งจริงๆอยู่ในห้องนอน คำตอบคือไม่จริงค่ะแต่ถ้าจะมีก็จะมีเฉพาะโปรเจคเตอร์ที่สร้างสายรุ้งปลอมๆเท่านั้น น่าทึ่งใช่ไหมล่ะตอบกันถูกกี่ข้อเอ่ยแต่ความสนุกของสายรุ้งยังไม่หมดแค่นี้เท่านั้นนะ
เมื่อมีฝนตก แล้วมีแดดออก เราก็จะเห็นสายรุ้งที่มีสีสันสวยงามได้
สายรุ้งจะอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเห็นสายรุ้งก็ต้องหันตรงข้ามกับดวงอาทิตย์
นอกจากรุ้งบนท้องฟ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้ว รู้กันหรือเปล่าว่ารุ้งมีอยู่ในสิ่งของรอบตัวเราด้วย
ถูกต้องในบ้านของเราก็มีรุ้งอยู่ด้วยนะ
แปลกใจกันใช่ไหมล่ะ รุ้งมีได้ยังไง และรุ้งมีอยู่ในสิ่งของอะไรบ้าง เราจะลองให้เพื่อนๆมาทายกันดู
เริ่มจากห้องนั่งเล่นกันเลย
ของ4อย่างในห้องนั่งเล่น มีอย่างหนึ่งที่มีรุ้งอยู่ เราจะลองมาดูกันว่าวิธีบอยวิธีเกิร์ลแถวเนี้ยเขาจะเลือกถูกกันหรือเปล่า น้องไทก้าครับ น้องไทก้าคิดว่าของสิ่งไหนที่ทำให้เกิดรุ้งได้ ที่มีรุ้ง
ซีดีค่ะ
คำตอบของน้องไทก้าถูกต้องครับแผ่นซีดีเนี่ยมีรุ้งจริงๆนี่ไงโชว์โชว์โชว์
อย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าในแสงสีขาวนั้นจะประกอบไปด้วยแสงสีต่างๆอยู่มากมายหลายสี เมื่อแสงสีขาวเดินทางมากระทบกับเส้นบางๆที่เรียงขนานกันบนแผ่นซีดีมันจะเกิดการกระเจิงแสงขึ้นทำให้ตาของเรามองเห็นแถบสีรุ้งได้ครับ
ต่อไปเป็นห้องนอนนะคะ น้องภูมิคิดว่าของสิ่งไหนที่จะทำให้เกิดสายรุ้งได้คะ อันนี้กระจกไหนลองดูสิ
กระจก
กระจกมีสายรุ้งไหม คำตอบที่น้องภูมิตอบมายังไม่ถูกต้องนะคะที่ถูกต้องก็คือนี่เลย นี่สร้อยคริสตัลนี่ สองคนนี้คิดว่าของสิ่งไหนที่จะทำให้เกิดสายรุ้งได้บ้าง อันไหนเอ่ยหยิบเลย
ของสิ่งไหนหยิบเลยหยิบเลย อันนี้เหรอ
นี่อันเดียวกันด้วยคิดว่าเพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
เพราะเห็นสี
เพราะเห็นสีสายรุ้งอยู่ด้านใน
คำตอบคือถูกต้องค่ะในสร้อยคริสตัลมีสายรุ้งอยู่ค่ะ
แม้แต่ในห้องน้ำก็มีรุ้งอยู่ด้วย น้องๆครับน้องๆคิดว่าของอันไหนที่มีสายรุ้ง
อันนี้เหรอ มีสายรุ้งเหรอ
จริงนะจริงนะ
นั่งลงได้เลยนะ ลองดูไว้วิวีคิดว่ามีไหม
เหลือ ไม่มี
แล้ววิวีคิดว่าอันไหนเอ่ย
อันนี้
อันนี้เหรอ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นอันนี้
เพราะว่าข้างในฟองสบู่มันมีสีคล้ายๆสายรุ้ง
คำตอบของน้องๆทั้งสองคนถูกต้องนะครับเพราะในน้ำสบู่เนี่ยมีฟองสบู่อยู่แล้วฟองสบู่เนี่ยก็มีสีของสายรุ้งอยู่ด้วย เอาลองจุ่มขึ้นมาแล้วเป่าดูแล้ว เป่าเป่า นี่ นี่ ได้เห็นรุ้งในสิ่งของต่างๆไปแล้วคราวนี้เรามาทำรุ้งเองกันบ้างดีกว่า
ได้เลยถ้าพร้อมแล้วลงมาทำกันเลย
เริ่มจากหยดน้ำยาเคลือบเล็บลงไปในน้ำสะอาด
พอน้ำยาเคลือบเล็บเริ่มแห้งแล้วเราก็ใช้ลวดที่เราขดไว้นี้เอามาตักมันขึ้นมาเบาๆ
เห็นไหมรุ้งทำเองได้ไม่ยากเลย
เมื่อวันฝนตกพรำเธอยังจำได้ไหม ว่าเธอมีนัดกับใครไม่นานก็จะได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันบ่อยๆคอยถึงวันนั้น อดทนรอดวงตาวันสาดส่อง หลังฝนจาง ใกล้เวลาฝนซาฟ้าเริ่มสดใส เมื่อแสงแดดส่องละอองน้ำในอากาศแสงก็หักเหไป สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่เกิดเป็นสายรุ้งโค้งใหญ่ ทอดผ่านฟ้าสีครามกินน้ำ รุ้งกินน้ำ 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 ใกล้เวลาฝนซาฟ้าเริ่มสดใส เมื่อแสงแดดส่องละอองน้ำในอากาศแสงก็หักเหไป สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่สะท้อนในหยดน้ำแล้วหักเหออกมาใหม่เกิดเป็นสายรุ้งโค้งใหญ่ ทอดผ่านฟ้าสีครามกินน้ำ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำมองเห็นเมื่อยามหันหลังให้ตะวันรุ้งกินน้ำสีรุ้งสวยจังมองกี่ครั้งก็ชื่นใจ กินน้ำรอคอยทุกครั้ง ฝนตกแดดออกเมื่อไร บนท้องฟ้าแสนไกล มีสายรุ้งสวยงามกินน้ำ รุ้งกินน้ำ
วันนี้เราได้รู้ที่มาของรุ้งสวยหลากสีว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง แถมยังได้เห็นสายรุ้งในมุมมองที่แปลกใหม่จากสิ่งรอบๆตัว
คราวหน้าที่มองเห็นรุ้ง ทุกคนคงรู้สึกตื่นเต้น และชื่นชอบสายรุ้งมากขึ้นแน่ๆ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายรุ้งก็สามารถหาอ่านได้จากในหนังสือ หรือว่าเว็บไซต์พวกนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ รุ้งมี7สีใช่หรือไม่ คิดให้ดีนะครับ เพราะหลังจากดู World Why วิทย์สายรุ้งวันนี้แล้วคำตอบของเพื่อนๆอาจจะต้องเปลี่ยนไป ใครรู้คำตอบแล้วรีบตอบมาทาง Facebook ของรายการเลยนะครับ
3คนแรกที่ตอบถูกรับไปเลยหนังสือวิทยาศาสตร์น่าสนุกแบบนี้ ส่วนวันนี้รายการ World Why วิทย์ของพวกเราก็หมดเวลาลงแล้ว แต่ความสนุกทางวิทยาศาสตร์ยังคงดำเนินต่อไป
แค่ทุกคนรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว ศึกษาหาความรู้ และรู้จักตั้งคำถาม เพราะความสงสัยบวกกับวิทยาศาสตร์
เท่ากับความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
แล้วพบกันใหม่เมื่อสงสัยคราวหน้าในรายการ
World Why วิทย์คิดสนุกกับโลกใบใหญ่